สวยๆนะคะ
เป็นช่วงเวลาของทุกท่านนะครับให้ทุกท่าน
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะของเรา
วันนี้เราร่วมมุทิตาจิตด้วยกันนะครับด้วยการฟ้อนใส่พิณหวานๆของอีพอเป็นกับเช่นไหนครับ
ฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพิณใหม่พิณใหม่ที่มอบให้คณะกองนะคะกองยาวมอบให้เมื่อเช้านี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อขออนุญาตครับ ดีดพิณนี่เขาดีดกี่เส้นครับ เดี๋ยวผมถามก่อนซ่อนี่
สัมผัส
ดีดกี่สาย
สัมผัสบ่คะ
ครับผม ดีดกี่สาย
อ่าช่วยสัมผัสก่อนที่ได้สัมผัส
สามสายครับดีครับ ดีด เออ อ๋อ วิดีโออ่ะ
จักสายเนี่ยสามสายค่ะสามสาย
ถ่ายวิดีโอนี่ กี่สายครับ สามสายครับสาม สายที่หนึ่งคือ สายแรก สายที่สองคือ สายต่อมา สายที่สามคือสายต่อไป
ครบแล้วบ่คะ
สายต่อไปคือสายตลอดขอเชิญพบกับพ่อกั้งครับ
อ่าขออนุญาตทุกท่านได้ฟ้อนใส่พิณพ่อกั้งนะคะ
คอยจักสิสอเฮ็ดหยัง
บอบอยปันใดเนี่ยค่ะบอบอยปันใดเนี่ย
ฟ้อนหวานๆใส่เสียงพิณอีพอเราครับพี่น้อง
ขออนุญาตนะคะตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวจะพากลับแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีประชุมต่อนะคะ
ช่วงท้ายๆครับ อ่าทุกท่านร่วมมุทิตาจิตกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อกั้งของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่ยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในมือเนี่ย
เฮ้ย เสียงแค่ยังบ่สิ้น เสียงพิณยังมาลานี่แหละครับพี่น้อง วัฒนธรรม พื้นเมืองอีสานของเรานะครับ อนุรักษ์ซอยกันไว้ครับ เสียงพิณเสียงแค้นเป็นเอกลักษณ์ของอีสาน สืบสานไว้ให้ลูกหลานครับ วัยรุ่นสมัยนี้เพิ่นมักเสียงกีตาร์เสียงเบสเสียงกลอง จังใดก็สร้างครับพี่น้องอย่าลืมเสียงพิณเด้อ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเสน่ห์ของอีสานบ้านเรา
พ่อกั้งครับมันเป็นทีมงานของ หน้าขามกองยาวครับด้วยเลือดเนื้อชีวิตและจิตใจ
เฮ้ ย ก่อนมันหวานอย่างเดียวพี่น้อง
เพื่อดีดขึ้นมา
โอ้ยได้ยินเสียงพิณเลยอยากลงทงลงทาดิเนาะ ไปเบิ่งซี่เพียงก่อนแผ่นซีดีญี่ปุ่นผู้เดียวอยู่ท้องหน้านะ
หน้าขามกองยาวครับพี่น้องสนใจติดต่อ เพราะว่าจะเป็นงัวออกลูกหรือว่าจะเป็นเห็นอย่างต่างๆติดต่อได้ ในพอกั้งครับ
ยาวบ่พ่อยาวบ่ครับ
การเสียนที่นาดี ว่าสิจ้างดูครับ
เอายาวจังหวะครับพี่น้องเอาช่วงนี้ครับช่วยกันครับเอามา
เออเออ ขออนุญาตนะ แบบเป็นกันเองครับ
ช่วงท้ายๆกับพวกเราครับนาขามกลองยาวครับเฮ้ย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  เนี่ย
อันผู้ยืนใกล้ๆเพิ่นนี่เมียเลยครับ
ผู้ใดเราว่าอีสานมันแห้งแล้ง
อันพวกเรานี่
อีสานมันละ
หมู่เมียเพิ่นครับ
อีสานมันละม่วนกระดอกพี่น้อง เฮ้ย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 
ยาวครับยาวพี่น้องครับ
เจ้าพ่อเจ้าเจ้าทั้งแม่เจ้า เฮ้ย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  มีเสียงพิณเสียงแคนมันต้องมีสอยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้สาวซ้ำหน่อยผู้หัวจักกองแก้วบรรณาขาม บัดพาเพื่อนพาไป สร้อยบางกะลามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กองยาวนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไปละมาบ้านน้ำมันโศกมันเสาพี่น้องเอ้ย ตามได้ที่กูจอดเนี่ย ฟอนเตือนเทิน ที่พอแข่งห้องก็ยังเล่นพิณอยู่เตือนเทิน มันสิเศร้าดอกจังไหน มันสิเศร้าดอกจังไหน เอ้ย วันนี้นะร่วมมุทิตาจิตกับ คุณพ่อวินัยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอาฟ้อนละฟ้อนเอาฟ้อนละฟ้อนเนี่ย นี่ละของแท้ เฮ้ยเฮ้ย เอาฟ้อนลูกฟ้อน นี่นะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา มันก็ม่วนจังซี่แหละ เอามาพี่ลงมาพี่ เออฟ้อนหางแม่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้อนฟ้อนฟ้อน อ่าขอเสียงสดๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงท้ายๆนี้นะครับ